ปลาเป็ดผักเหมือนแล้วบ่ ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ก็ได้เข้ามาป่ามานี่แต่มีแม่นป่าอัน ไปหากินนั้นได้ ป่าเพื่อจะมาหาเลยไม้โล่มมื้อนี้นะ หมดบ้านบ้านน้อยบ้านเยอะบ้านเวง มาเลยไม้โล่มอยู่พี่อยู่ไหเขาพี่อืม
ให้เขาโยงกับจะใครมาเลย
<laughs> มาฮอดกับพอดีปั้นเข้านี่
เขาเขาหลับป่า
เออของกินก็ ปลาป่าบ่น่ะ
หลับป่า
เออ ผู้คนร้ายได้เข้ามาก่อนนะอยู่เทงครับผู้ ป่านไม้เพื่อจะเฮ็ดอันนั้นนะประตูกองวัดพี่น้องเอ้ย มีบ่อต้นเพิ่นก็มานี่ รถไถอยู่หลังผู้ก็มาอยู่เนี่ย โอ้
เราขอลงคนเป็ดไปเท่าไหร่
แนวอยู่แนวกินก็มีได้เป็ดสองตัวบ่ เข้าไปแล้วผู้
นี่มันน่าเป็ดนะ
คนบักลายนี่อยู่เนิบนะ จะจออยู่ ยังบ่ทันเฮาเฮาเลยอยู่ไหมกะ
สิบเจ็ด
โอ้ป้าแต่ผู้หญิงสองคนนี่มาให้กินนั่นนะ
พาลูกก็
โอ้
ลูกก็ลูกไปลิฟต์ลูกลิฟต์นี่
ถือหมูตอน
เนื้อกัดแล้วนะ
แต่บ่เฮ็ดบ่ได้ควันไฟถมทายผู้ป้าแต่มีบ่นอนอีเนาะ บ่นอนเพิ่นนี่นะ นอนนอนตะจีด โอ้ทางป่าอยู่นี่ นี่เขากำลังเต็มผลพานะ ผู้เฮาแล้วก็มีมั้งนี่ มีแตรถไถทั้งหมดยืงฮอด บ่อนคอยอยู่ผู้เฮามาเนอยังมีหมดอยู่รถไถนะจอดอยู่ทางนะ ตอนนี้ก็พอเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไม้ก่อนไม้ที่จะเลยนะนะ ว่ามันอยู่ซิเลอหลังจากนั้นก็ จะต้องเอามาทางทางเอารถไถเข้าไปนะเพิ่ม เลยแล้วเราจะได้ขนออกมือเลยนะมื้อนี้นะ ซุ่มทางทางอยู่หลังพวกก็มี ซุ่มเฮามาเบิ่งไม้พี่ก็มี อยู่กลางดงแถวไม้นี่ โอ้ ดงห้วยก็มีบ้านนี้ จักอยู่เชื่อไหมกะ ไม้นะไม้แดงขนาดเยอะได้ไม้ได้ โอ้ลงห้วยพวกก็มี มาทางนี้ก็มี โอ้หิวกระตุกน้ำมันเฮาก็มามี หิวกระตุกน้ำมันเฮานี่ เออกระทางหายอีกนี่กะ ตอนนี้ฮอนไม้ละไม้นอนอยู่ได้ไม้ได้ ไม้แดงร้อนพี่น้องเอ้ย อ่าคน เอามาจำนวนหนึ่งคนนะอยู่นอกพวกลาอยู่นอกคนนะ อ่าไม้ก็นอนอยู่นะ เดี๋ยวเขาจะเต็มเลยนะ จากบันเมืองนี้สรุปไม้โกนพี่น้องเอ้ยนี่ปรึกษาเดียวอยู่ จะเอาในเรือต่อ สรุปกับพระเดียวอ้อพี่น้องเอ้ยไม้ก็บ่ได้ซ้ำเบิ่งแนวบ้าน เบิ่งในบ้านเพิ่นจะเอานั่นเลยเพิ่นจะหาไม้สิเลยต่ออีก เพราะว่ามันมีได้เด้อยู่นี่ หลังออกหมดละ ผู้ที่วิธีเฮาทางทางเข้ามาก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยยกเลิก อืมก็ทางเข้ามานะ นี่ย่าทางแล้วออกมาละเออ ถอยรถบุป่ามานี่ กลับอ้อ โอ้ฝ้ายของกิน มาหุ่งลงเยอะนึงเต็มเข้าไปจะว่าจะต่ำ โอ้หมูตอน ผู้แย่มดแดงก็มีพวก ว้าเพิ่งหน้ามดแดงเพิ่นน่ะ โอ้ใครจะเจอได้นี่ ถอยรถได้บาทนี่ จากพาไปทางเลิกได้บาทนี่ที่ตามไปส้มแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยว่าเราไปทางเลิก จะรู้ก็คือกลับคืนพี่น้องเอ้ยจะเขาพาไปหาทางเลิกไหมก็ได้ มีได้ไหม
เวอร์เลย ฮาเลย โอ้โหโอ้ ไหมแก้มทางร้านนี่
ตอนนี้ก็ออกมา ฮอดหน้าเขาอีกเจ้าหนึ่งนะ พอเดี๋ยวมาโลมเดียวนี่ปรึกษาเดียวว่าจะหาไม้ทางเลิก รถก็ยังอยู่ ฉันมามืดนี่ ไม้ละคันหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้ไม้แล้วนะ หน้าเจ้านี่ว่ามีไม้อยู่นี่กับพอเดียวเข้าไปเบิ่ง ไม้เจ้านี่ก็ไกลพอแล้วพี่น้องเอ้ยเข้ามาเลิกแล้วยังท่าน ฮอดอยู่ จักได้หรือบ่ เจ้าคือเจ้าที่นี่จัก เดี๋ยวลั่งเข้าไปเบิ่งไม้นะ ตอนนี้ก็เฮายังมีท่านฮอดอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเสียงจักมันขึ้นเสียงจักนี่ ดังแล้วได้เขาน่าจะตัดละ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าจะได้บ่เท่านั้นละ อ่ะเอ้าเชิงพุ้นบ่ โอ้ นี่ก็ตัดเคอไปทางตัดเคอมันโหนี่ เคอไว้ดิน โอ้มาไปได้เสียเที่ยวได้นี่
โอ้มามีได้ได้มือ
อ่า ได้เครื่องไว้ดินมือมันโหพร้อมค่อยก็ได้ดำเสียมพี่น้องเลยนี่
อ่ามีไรได้มือมีไรลุก
โอ้ เสียงตันแห้งๆอยู่ตอนนี้พวกพี่น้องเลยตอนนี้เขาจะตัดละเขาว่าพี่ได้มันเป็นโกนนี่ละพี่น้องเลย เดี๋ยวเขาจะเอาเชือกต่อแล้วมันนี่ ตัดกินนี่เนี่ยมันเป็นโกนวันนี้เขาจะเอาลำยืนมานี่ อ่านี่ลำนี้แหละไม่แดงร้อนนี่ คิดว่าน่าจะได้นะตอนนี้นะก็ถางอยู่เงาผู้ ตอนนี้ก็เขาจะได้บังไม้ลงนะค่อยก็จะได้อ้อนอผู้ ย่านไม้หักหักนะ ตอนนี้ไม้กับบังยังสั้นหักนะ โอ้ลงแล้วผู้
อืม
เห็นกันนอนเลยพี่น้องเลย ตอนนี้บักลงแล้วนะคิดว่าน่าจะตันนะไม้นะ เดี๋ยวพอเดียวทางอยู่นี่ ตอนนี้พอเดียวทางอยู่ตอนนี้ ไม้ลำเยอะได้ไหมเลย
ทำอยู่เนาะกำลังอยู่นะบ่
อ่ะ มีไข่มดยังดำ
เห็นบ่เห็น ก็ยุบยะเออนี่
คือไข่มดชม
น้องเขาชมน้อง
อ่า
เออ นี่โอ้มันกินช้ำ
เห็นแล้วประชาติตอนนี้ชุมคอยกับอ้อมาแล้วพี่น้องเลย ยังเลยแต่สร้างเขา สร้างเลยไหมนะอยู่คุณนะ เขาเลยผู้เดี๋ยวคอยจะเอาบอนก่อน อยากกินข้าวอยากกินน้ำแล้วพี่น้องเลย เออชุมอยู่เนาะพวกก็ลายนะก็แบ่งกลุ่มมันนั่นเลย ตอนนี้ทางยูเทงกับแม่โคเขาเฮ็ดกินอยู่นะ กลุ่มนี้ก็จะเข้าไปเบิ่งไม้อยู่นี่ไปเลยอยู่นี่ แบ่งเป็นสามนะ จักจะได้ไม้ซ้ำเริ่มมั้นี่เขาจะได้แม้เขาจะได้ไม้อันสามสิบแผ่นนะไม้หน้าสี่สิบยาวไม้ห้าสิบ หนาห้าเส้น ตอนนี้หอนไม้แล้วนี่
แก้มันนี่บ่
ไม้ก็ตัดพอแล้วล่ะ น่าจะได้อยู่น่าจะ
นี้
สี่แผ่นนะว่าจะ ว่าไม้เป็นโกน
มันห้าสิบใหม่นะ
เลยไม้ก็ได้คลองนึงมีตกใช่ไหมนะ บ่ายโมงละออกกินข้าวก่อนนี่เดี๋ยวออกไปกินข้าวก่อน
จักกูนี่เขาเรียกว่าจะรุ่นถูกต้อง
ตอนนี้พอเดียวเฮามาบอนมาแล้วนะ ทางแม่โคเขาอยู่เทงผู้ก็เฮ็ดกินแล้วล่ะสิเต็มมากินข้าวบาดนี้ ทางอีจุนึงก็ยังมีท่านเฮานะน่าจะเฮาไปย่ออีจุนึง หลังจากที่กินยานี่ก็ เอามาเอาถ้วยลาบก่อนนี่ โอ้ ปลาเป็ดพักเหมือนแล้วบ่
พ่อแล้วกลุ่มนี้บ่
มา มา
บ่ถามคนดูกลุ่มนี้มามัดบ่
โอ้ตำหุ่ง
กลุ่มเตอร์นี่มามัดบ่
นี่ลาบเป็ดตำหุ่ง เด้อพี่น้องเด้อ ปูนแบ่งไปสองกลุ่มปูน กลุ่มนั้นนั่งกินอยู่รถไถปูน อยู่นี่สามคนนะ
เออผู้เมื่อบ้านดิ มันหายได้มันมามันไม่ได้กิน <laughs> บ้าหมูเหอมือ มีจงกินเหอหมู หมูกินมดมาเดี๋ยวโย่
นี่ก็เดี๋ยวกินข้าวยาละ เดี๋ยวเราไปเลยไม้ต่ออีกพี่น้องเลย
เจ้าหานนะมาบ่ ไอ้นี่เลยไปย่ำน้อยลุมนี่เลยพอไอ้เคยน้อยลุมนี่
ตอนนี้ก็พอเดียวเลยไม้ต่ออีกพี่น้องเอ้ย สรุปเลยไม้ก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มชุมคอยก็ยังไม่ทันได้ไม้สักแผ่น แต่ว่าอีกกลุ่มนึงน่าจะได้หลายแล้วแหละเบิ่งชงนะตอนนี้ไม้กับปาดก็ หาก็ได้ สิบปลายแผ่นแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เอาขึ้นรถคอยแล้วสามแผ่นสี่แผ่น ยังเขาปาดอีกเขาเลยอีก นี่ตอนนี้ไม้เฮาก็เต็มรถหกคันละ ยังเหลืออีกสองคันนะยังไม่ทันเต็ม ตอนนี้ก็ได้มือก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถ เสื้อไม้เต็มนะท่าเดียวมันก็มืดนะ ยังอีกสองคัน เมื่อน้ำลัง ไม้เลยไม่ทันแล้ว เฮาก็จะเดินทางมือก่อน อ่ะ มือก่อนมานี่ ตอนนี้ก็อัพรถออกแล้วพี่น้องเอ้ยเขาเมื่อคันละสองคน ตอนนี้เวลาค่ำแล้วยังไม่ทันฮอดบ้านอยู่ มาฮอดนี่ก็ ไม่ฮักทับทางพี่น้องเอ้ยไม่ฮักหรือเขาบักนี่แหละ อ่ะทันฮอดบ้านอยู่ นี่ กำลังจะฮอดบ้านไหม
เนี่ยเขาพาเขาเห็นเปล่า
โอ้ แต่ละขั้นก็ยังไม่ทันฮอดอยู่แต่ละขั้นก็ เออตก ทันฮอดเทิร์นในป่านนี้ รถติดพี่น้องเลยลายขนาด อ่ะเดี๋ยวจังหน่อยจะได้ยาวต่ออีกเขากำลังกู้อยู่กำลังฮืออยู่ ตอนนี้ก็มาฮอดวัดละหน้าประตูกงครับพี่น้องเอ้ย นั่น ไม้ก็เอามาเพื่อจะเฮ็ดประตูกงนั่นนะมืดเด้อพี่น้องเอ้ยพอมาฮอดบ้านมืด จะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวเอาไม้ลงบ้านนี้ โอ้ รถก็หลังมาอยู่เดี๋ยวไม้ลงก่อนพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ไม้เอาลงได้คันนึงล่ะ คันที่สองไอ้นะ โอ้ยังมาอยู่รถก็ โอ้ ถอนเยอะได้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ค่อยก็จะได้ปิดคลิปจำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับส้ม เดี๋ยวคลิปหน้าพอได้ไหม